สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาฉลองยอดวิว 15,000 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเป็นการ แจก intro ให้ครับ ถ้าแบบกดสับกลับนี่คือ มันไม่ต้องบอกแล้วกัน มันยากไปหน่อยเอ้ยมันไม่ใช่ยาก ยังไงแล้วอะ ยังไงมันก็ขอแล้วผมก็กดกลับให้อยู่ดีอะครับ นั่นแหละครับ แจก intro 2ท่านผู้โชคดีนะครับ ให้ไลค์กับแชร์คลิปนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปว่า ทำตามกฎกติกาแล้ว แล้วก็ เมื่อวันต่อไปผมก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับ เอาวันที่ เท่าไหร่อ่ะ พรุ่งนี้แล้วกันครับ พรุ่งนี้ หลังเที่ยง
ตอนนี้ว่า
หมดเวลาครับ
แต่งงาน
โอเครีบรีบหน่อยแล้วกันนะครับ
มันก็คงเป็นคำตอบเดียวกับเมื่อ4 ปีก่อน
โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปครับ
คนเราจะแต่งงานกัน